VICTORIA ARDUINO เครื่องชงกาแฟ high-end แบรนด์ชั้นนำจากอิตาลี ปี สองพันยี่สิบสี่ มีฟีเจอร์เด็ดๆ อะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรก Victoria Eagle One Prima เครื่องชงกาแฟหัวชงเดียวที่ขายดีที่สุดในขณะนี้
มาพร้อมคอนเซปต์ Less is more ด้วยดีไซน์มินิมอลทันสมัย ไม่ว่าจะตั้งที่บ้านหรือร้านของคุณก็ลงตัวสุดๆ สั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ละเอียดแม่นยำ พร้อมเทคโนโลยีจัดเต็มตามแบบฉบับของ Victoria
ฟังก์ชันครบ ราคาเร้าใจ ยอดจองถล่มทลายก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Eagle Tempo
เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นการเป็นร้านกาแฟแบบแนว Specialty ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยใช้งานง่าย ปุ่มตั้งระดับน้ำถึง ห้า ปุ่ม ครบทั้ง Neo Technology ทำความร้อนรวดเร็ว และประหยัดพลังงานสุดๆ เลยค่ะ
หนึ่งหัวชงยังไม่พอก็ต้อง สอง หัวชงกับ Eagle One มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ วี ไอ เอส Technology ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณน้ำหนักของน้ำกาแฟแบบอัจฉริยะ โดยไม่ต้องรอตาชั่ง
เหมาะสำหรับ Coffee Chain Micro Roaster หรือ Specialty Coffee ครบทั้ง Neo Technology ทำความร้อนแบบรวดเร็วทันใจ และเธอประหยัดพลังงานสุดๆ มินิมอล ครบแต่จบ
ถ้าถามว่าเครื่องชงรุ่นไหนที่ท็อปสุด แล้วก็เป็นเครื่องชงในฝันของใครหลายๆคน ก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Victoria Black Eagle Maverick เครื่องชงที่สามารถชงได้ทั้งแบบ Espresso และแบบ Pure Brew
หัวชงดีไซน์ใหม่ หน้าจอทัชสกรีน สามารถเปลี่ยนโปรแกรมการชงเป็น Espresso หรือ Pure Brew ได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส ตั้งโปรไฟล์ได้สูงสุดถึง แปด โปรไฟล์ ล้ำด้วย T T GENIUS ประหยัดพลังงาน ควบคุมอุณหภูมิได้เสถียรสุดๆ
เครื่องบด Victoria ตระกูลไมล์ดีไซน์แบบใหม่ ฟังก์ชันล้ำกว่าใคร
โดดเด่นด้วยเฟืองไทเทเนียม flat burr ที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ Victoria อย่างรุ่นเริ่มต้นแบบ My One ก็ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอ T F T Display ล้ำไปอีกก็ My เจ็ดสิบห้า หรือ My แปดสิบห้า หน้าจอทัชสกรีน ตั้งค่าได้ถึง แปด โปรไฟล์ พร้อมเทคโนโลยีรักษาอุณหภูมิให้คงที่ขณะบด คงกลิ่นและรสได้อย่างดีเยี่ยม
และนี่ก็คือ VICTORIA ARDUINO ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เรามาอัปเดตกัน รุ่นไหนที่ตอบโจทย์คุณกันบ้าง สามารถเข้ามาทดสอบเครื่องจริงได้เลยที่โชว์รูมของเราค่ะ